สวัสดีครับ พบกันในเคล็ดลับสุขภาพจากเวชพงศ์โอสถกันเช่นเคยนะครับ ท่านที่อยากจะมีลูกนะครับ อาจจะเคยได้รับคำแนะนำว่าฝ่ายหญิงให้ใช้ตำรับยาไปฟุ้งครับ ส่วนฝ่ายชายก็ให้ใช้ตำรับยาซานเปียน วันนี้เราจะมารู้จักกับตำรับยาทางฝั่งฝ่ายชายให้มากขึ้นครับ นั่นก็คือตำรับซานเปียนครับ ในทางการแพทย์แผนจีนมีอวัยวะสำคัญอยู่ ห้า ชนิดครับ นั่นก็คือ หัวใจ ตับ ปอด ม้าม แล้วก็ไตครับสำหรับท่านผู้ชายแล้ว อวัยวะที่มีความสำคัญมากก็คือไตครับ เพราะว่าไตนอกจากจะมีหน้าที่จัดการเกี่ยวกับน้ำแล้ว ก็ยังมีหน้าที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ด้วยครับ ไตประกอบด้วยฝั่งที่จัดการเรื่องน้ำซึ่งก็คือไตฝั่งไตหยินครับ ส่วนฝั่งไตหยางก็จะมีหน้าที่สร้างความอบอุ่น แล้วก็ให้พลังแก่อวัยวะอื่นๆครับ รวมทั้งมีหน้าที่ควบคุมเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ด้วยครับ หากฝั่งไตหยางพร่องลงไปนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย กลัวหนาว ปวดเมื่อยเอว แขนขาไม่มีแรง มือเท้าเย็นครับ และอาจมีอาการเสื่อมถอยทางเพศ แล้วก็ถ้าเผื่อพร่องมากๆนะครับ ก็อาจจะเกิดอาการเป็นหมันได้ครับ ดังนั้นท่านที่ต้องการจะมีลูกก็ควรจะต้องบำรุงไตหยางครับ ซึ่งก็คือการใช้ตำรับซานเปียนนี่เองแหละครับ ตำรับซานเปียนหรือซานเปียนหวาน หรือที่เรียกกันในสำเนียงแต้จิ๋วว่าซาปีอีนะครับ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือจือเป่าซานเปียนหวานครับ คำว่าจือเป่าก็แปลว่าของที่มีคุณค่าครับ ส่วนซานเปียนหรือซาปี แปลว่าสามแส้ครับ สำหรับซานเปียนในตำราโบราณบอกว่ามีสรรพคุณปูเสียเซินจิงเฉียงเหน่าปูเซินครับ ซึ่งก็แปลว่าบำรุงเลือด เสริมสร้างสารน้ำ เสริมบำรุงสมอง แล้วก็บำรุงไตครับ สารสำคัญหรือว่าสารจิ่งนะครับ เป็นสารที่อยู่ในไตครับ มีหน้าที่ในการทำให้เกิดการพัฒนาการการเติบโตของร่างกายของวัยเด็กแล้วก็วัยรุ่นครับ ส่วนในวัยผู้ใหญ่หรือวัยเจริญพันธุ์ก็มีหน้าที่ที่จะทำให้ร่างกายสามารถจะสืบทอดเผ่าพันธุ์ สามารถจะสืบพันธุ์ได้ครับ หากสารสำคัญหรือสารจิ่งนี้พร่องหรือขาดไปนะครับ ถ้าหากเป็นวัยเด็กก็จะทำให้การเติบโตแล้วก็พัฒนาการผิดปกติไปครับ ไม่เจริญเติบโตเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวครับ หากเป็นวัยหนุ่มสาวหรือวัยผู้ใหญ่นะครับ ก็จะทำให้อ่อนแอ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง แล้วก็สูญเสียสมรรถภาพทางเพศ แล้วก็ถ้าเป็นมากๆ ก็อาจจะถึงขั้นเป็นหมันได้เลยครับ นอกจากเรื่องมีลูกแล้วนะครับซานเปียนก็ยังใช้ในกรณีที่เด็กชายที่อายุถึงเกณฑ์ควรจะเข้าสู่วัยหนุ่มแล้ว แต่ก็ยังไม่เข้าสู่วัยหนุ่มสักทีครับ โดยเฉพาะถ้ามีอาการซูบผอมอ่อนแรงแล้วก็เติบโตช้าร่วมด้วยครับ การเสริมหยางของไตก็จะเป็นการกระตุ้นให้เด็กชายก้าวข้ามเข้าไปสู่วัยหนุ่มได้ครับ และเนื่องจากไตเป็นอวัยวะที่ควบคุมกระดูกเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับ การเสริมไตก็จะเป็นการช่วยเสริมกระดูกเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อให้แข็งแรงได้ด้วยครับสรรพคุณบำรุงเลือดยังช่วยเสริมการไหลเวียนของเลือดในสมองด้วยครับ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานแล้วต้องใช้สมองมากนะครับ แล้วก็กิจวัตรประจำวันมีความเคร่งครัด ตึงเครียด จังหวะการทำงานจังหวะชีวิตเร่งรีบอยู่ตลอดเวลาครับซึ่งก็ทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับหลงลืมแล้วก็ความจำไม่ดีด้วยครับและเลือดที่สมบูรณ์ก็ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้ดีด้วยครับ รวมทั้งลดอาการขี้หนาวอาการอ่อนแออาการอ่อนเพลียได้ด้วยครับตำรับซานเปียนมีให้เลือกอยู่สองชนิดครับนั่นก็คือลูกกลอนเม็ดเล็กกับลูกกลอนเม็ดใหญ่ครับแบบเม็ดใหญ่นี้นะครับก็มีดีที่ออกฤทธิ์เร็วแล้วก็ดีกว่าแบบเม็ดเล็กเล็กน้อยครับแบบเม็ดเล็กก็มีดีที่รับประทานง่ายครับแล้วก็ยังแบ่งเป็นรับประทานทีละครึ่งเม็ดได้สะดวกครับแต่ก็มีข้อด้อยตรงที่ออกฤทธิ์ช้ากว่าแล้วก็ด้อยกว่าเล็กน้อยครับทั้งสองแบบนี้บรรจุอยู่ในลูกเทียนแล้วก็บรรจุอยู่ในกล่องกระดาษสีแดงๆอีกชั้นหนึ่งครับกล่องกระดาษของซานเปียนนี้นะครับก็จะมีกลไกป้องกันการแกะแบบโบราณอยู่ด้วยครับซึ่งเมื่อแกะแล้วส่วนหนึ่งของกล่องก็จะฉีกขาดไปทำให้เราเห็นได้เลยว่ากล่องนี้ถูกแกะมาใช้แล้วครับตำรับซานเปียนนี้มุ่งเน้นการบำรุงหยางของไตครับซึ่งพอเป็นหยางแล้วแน่นอนครับร้อนครับ ดังนั้นผู้ที่มีธาตุร้อนหรือว่ามีความร้อนหลงเหลืออยู่ในร่างกายผู้ที่เป็นไข้แล้วก็มีความดันสูงนะครับก็ควรจะระมัดระวังในการใช้ครับ ปริมาณการใช้ที่แนะนำก็วันละหนึ่งเม็ดลูกเทียนเลยครับแล้วก็รับประทานตอนเช้าก็ดีครับจะได้มีพลังสดชื่นไปทั้งวันครับ ถ้ารับประทานติดต่อกันหลายๆวันแล้วเกิดอาการร้อนหรือร้อนในนะครับก็อาจจะหยุดรับประทานสักวันสองวันจนกระทั่งอาการร้อนในหรืออาการร้อนหายไปครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่ครับหรืออาจจะลดขนาดรับประทานลงก็ได้ครับถ้าเป็นเม็ดใหญ่ก็รับประทานครั้งละสักครึ่งเม็ดครับแต่ถ้าเกิดเป็นเม็ดเล็กในหนึ่งลูกเทียนเขามีอยู่แปดเม็ดเล็กครับ ก็รับประทานวันละสี่เม็ดเล็กก็ได้ครับตำรับซานเปียนนอกจากจะเด่นเรื่องการช่วยให้มีลูกแล้วนะครับก็ยังมีสรรพคุณด้านอื่นๆอีกมากมายนะครับเรียกว่านอกจากบำรุงไตแล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นตำรับบำรุงเลือดสำหรับผู้ชายได้เลยครับ